สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับเงินประกันรายได้เกษตรกรธ.ก.ส.ประกาศจ่ายเงินให้กับผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันเลยค่ะ ธนาคารธ.ก.ส.นะคะก็ได้เปิดเผยผ่าน Facebook นะระบุว่ามาแล้วโครงการประกันรายได้เกษตรกรสำหรับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังปี 2563/64 นะคะ วัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรได้รับราคามันสำปะหลังที่เหมาะสมกับราคาตลาดนะคะ เพื่อเป็นการใช้กลไกตลาดในการสร้างเสถียรภาพราคาในระยะยาว และก็มีความยั่งยืน เพื่อลดภาระงบประมาณค่าใช้จ่ายของรัฐบาลในการช่วยเหลือเกษตรกรสำหรับกลุ่มเป้าหมายนะคะ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเพาะปลูกมันสำปะหลัง ปี 2563/64 กับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยมีช่วงระยะเวลาการเพาะปลูกนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 63 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 64 เป็นเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังด้วยตนเอง และกรรมสิทธิ์เป็นของเกษตรกรเองนะคะ สามารถรับสิทธิ์ได้ในช่วงการเก็บเกี่ยวที่ระบุไว้ในทะเบียนเกษตรกร โดยแจ้งกับกรมส่งเสริมการเกษตร นับจากวันที่เพาะปลูกไว้ไม่น้อยกว่า 8 เดือนค่ะสำหรับราคาและก็ปริมาณประกันนะคะ ราคาเป้าหมายณหัวมันสดนะคะ เชื้อแป้ง 25% ต่อกิโลกรัม กิโลกรัมละ 2 บาท 50 สตางค์ค่ะ ใช้ปริมาณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ย้อนหลัง 3 ปีเท่ากับ 3,419 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ และก็ได้รับสิทธิ์ชดเชยส่วนต่างตามที่ปลูกจริง ครัวเรือนละไม่เกิน 100 ตัน และไม่ซ้ำแปลงนะคะสำหรับระยะเวลาดำเนินการชดเชยส่วนต่างวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ทุกวันที่ 1 ของเดือน เป็นระยะเวลา 12 เดือน โดยงวดแรกจะครอบคลุมเกษตรกรเพาะปลูกมันสำปะหลังปี 63/64 สำหรับการประกาศราคาอ้างอิงนะคะ งวดสุดท้ายครอบคลุมเกษตรกรที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่ 1 ตุลาคม 64 เป็นต้นไปค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 2563/64 เพื่อป้องกันความเสี่ยง ลดภาระค่าใช้จ่าย สามารถแข่งขันทางการค้าได้สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ